ก่อนจะไปเริ่มแกะกล่องพรีวิวกันนะคะ ต้องบอกว่าอุ้มชอบคอนเซปต์ตัวนี้มากเลยกับ OnePlus Nord CE ห้าG ค่ะ CE ของเขาเนี่ยย่อมาจากคำว่า Core Edition มันคืออะไร ขอตีความภาษาไทยง่ายที่สุดเลยค่ะ ก็คืออยากได้อะไรต้องได้ ในราคาหมื่นต้นๆเครื่องนี้นะ จะบอกว่ามีสเปคที่คุณเนี่ยต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะอ่ะงั้นอุ้มแกะกล่องกันเลยละกันนะ เมื่อตอนต้นนะคะเกริ่นคำว่า Core Edition ไปแล้วนะคะ ว่าหมายถึงว่าลูกค้าอยากได้อะไรเขาก็จะจัดให้อย่างนั้น อุ้มเลยมาลองนึกดูค่ะว่าถ้ามีงบประมาณหมื่นกว่าๆเนี่ยแล้วอยากได้มือถือเครื่องหนึ่งอยากได้ยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกที่อยากได้เลยตอนนี้นะ อยากได้มือถือหน้าจอแบบที่มันจอใหญ่ๆสวยๆหน่อย แต่ว่าน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยให้มันเบานิดนึงค่ะ Nord CE ห้าG ตอบโจทย์เรื่องนี้เลย เพราะว่ามากับน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้น แต่คุณดูหน้าจอค่ะจอนี้นะคะเป็นหน้าจอ Fluid AMOLED Display ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว Refresh Rate ให้มาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และผสมกับการใช้งานนะคะของ Oxygen โอ เอส นะกับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่เป็น Oxygen โอ เอส ตัวนี้ทำให้มันลื่นมากๆ สมกับที่อุ้มชอบนะคะ Oxygen โอ เอส เนี่ยมากที่สุดในบรรดา ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของฝั่ง Android เลยด้วยซ้ำ ข้อนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ข้อที่สองนะคะที่อุ้มอยากได้ค่ะ ก็คืออยากได้มือถือมาสำหรับเล่นเกมได้ดีๆใช่ไหมเสียเงินหมื่นกว่าๆแล้วก็ควรจะเล่นเกมได้ลื่นๆด้วยค่ะ OnePlus Nord CE ห้าG ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะ Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี RAM เนี่ย แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ และสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง แบตตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือ Warp Charge นั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับ Warp Charge สามสิบ ที Plus ค่ะ เราสามารถใช้หัวอะแดปเตอร์ในกล่องนะคะ ชาร์จได้เลยนะที่ สามสิบ วัตต์ เออ เจ๋งมากๆนะคะ แล้วก็สามารถชาร์จได้ไวมากๆเลย แต่ว่าคุณแบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ พร้อมกับระบบ fast charge ขนาดนี้ แต่ตัวเครื่องเนี่ยบางนะคะ เหมือนที่บอกไปตั้งต้นนะ บางแล้วก็เบามากๆ ก็ถือว่าเขาทำออกมานะคะ ตอบโจทย์คนที่ชอบเล่นเกมและไม่ชอบถือมือถือหนักๆแบบอุ้มนั่นแหละ อีกข้อหนึ่งนะคะที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของกล้องค่ะ จริงๆเนี่ยแอบคาดหวังนะว่ามือถือแบบหมื่นต้นๆเนี่ยมันก็ควรจะถ่ายได้ดีระดับหนึ่ง เมื่อกี้แอบลองแล้วค่ะ แอบลองตัว OnePlus Nord CE เนี่ยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมีการพัฒนาขึ้นมานะคะ แบบรู้สึกได้เลย กล้องหลังนะคะเขามากับชุดเลนส์ค่ะ หกสิบสี่ล้านพิกเซล เอ ไอ Triple Camera นะคะ ก็จะมีเลนส์หลัก หกสิบสี่ล้านพิกเซล มีเลนส์ที่เป็นเลนส์ Ultra Wide นะคะ แล้วก็มีเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ mono นะ เดี๋ยวอุ้มมา test ให้ดูกันอีกที ส่วนกล้องหน้านะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยอุ้มถือว่าทำเรื่องของ skin tone ออกมาเนี่ยได้ดีขึ้นนะเดี๋ยวอุ้มต้องไป test จริงๆก่อนนะคะมากับความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะใช้เลนส์ที่เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง ด้วยนะคะสำหรับกล้องหน้าตัวนี้น่าจะครบถ้วนสำหรับความต้องการนะคะในกลุ่มมือถือประมาณหมื่นกว่าๆของอุ้มแล้วแหละแต่ตัวนี้ยังมีอะไรอีกค่ะตัวนี้เนี่ยจะใช้หัวอะแดปเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอยากได้รูเสียบหูฟังนะที่เป็น สามจุดห้า มิลกลับมาในซีรีส์ที่เป็น OnePlus Nord ตัว Nord CE ห้า จี ตัวนี้นะคะก็จัดมาให้แล้วนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องของสีสันนะคะตัวที่อยู่ในมือของอุ้มชอบสีนี้มากเป็นสีน้ำเงินที่ดูดีมากๆนะตัวนี้ชื่อสีว่า Blue Void ค่ะเนื้อด้านหลังของเขานะคะเขาจะทำเป็นแบบด้านแบบนี้ค่ะสวยงามนะแล้วก็ไม่ค่อยติดพวกรอยนิ้วมือด้วยค่ะมีอีกสองสีให้เลือกคือสี Charcoal Ink นะคะกับสี Silver Ray นั่นเองนะคะมีให้เลือกทั้งหมดสามสีเดี๋ยวอุ้มจะไปลองใช้งานนะเดี๋ยวจะมาเล่นเกมกันแบบจัดเต็มให้ดูแล้วกันว่า OnePlus Nord CE ห้า จี หลังจากเอาไปใช้งานไป test แล้วเนี่ยมันจะดีจริงๆหรือเปล่านะคะคอยติดตามรีวิวนะเร็วๆนี้ค่ะส่วนราคาตัวนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะคะเดี๋ยวถ้าอุ้มรู้แล้วอุ้มจะมาใส่ใน description ด้านล่างค่ะวันนี้อุ้มฝากไว้ประมาณนี้กับพรีวิวแล้วก็แกะกล่องด้วยไปแล้วสวัสดีค่ะ